งัดหลักฐานเด็ดผู้กำกับโจ้และใบเตยหลังบิ๊กตำรวจ บอกเป็นแค่เพื่อนสนิทลูกสาว หลายคนคงทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านผู้กำกับโจ้นั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับใบเตยพรพจีทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการวันบันเทิง โดยสาวใบเตยนั้นมีดีกรีไม่ธรรมดาเป็นถึงลูกสาวของพลตำรวจโทอภิชาติ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 และเป็นคนเซ็นคำสั่งย้ายผู้กำกับโจ้หลังเกิดเรื่องฉาว และด้วยเหตุนี้ทำให้หลายคนคิด ว่าเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้รับความเป็นธรรม เนื่องจากมีแต่คนใหญ่คนโตทั้งนั้น ก่อนหน้านี้ทางด้านพลตำรวจตรีเอกรักษ์ ลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ในฐานะโฆษกตำรวจภูธรภาค 6 ได้ออกมาปฏิเสธแทนพลตำรวจโทอภิชาติ ซึ่งเป็นคุณพ่อของสาวใบเตย ว่าผู้กำกับโจ้เป็นเพียงแค่เพื่อนสนิท ไม่ได้มาอาศัยในบ้าน และยังไม่ได้มีความสัมพันธ์อื่นใดที่มากกว่าเพื่อนสนิทแค่นั้น ล่าสุดทางด้านชาวเน็ตเลยเข้ามาจับโป๊ะกันรัวๆ หลังรองผบช.พ.6 ได้ออกมาปฏิเสธแทน เพราะไม่ว่าจะทางภาพหรือแคปชั่นของสาวใบเตยและผู้กำกับโจ้นั้น ต้องบอกเลยว่าหวานจนมดขึ้น เกินคำว่าเพื่อนอย่างแน่นอน นั่นเองล่ะค่ะ